สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะหวยลาวสตาร์นะคะของวันที่ 25 เดือน 8 64 นะคะ เลขที่ออก 043 และ 71 นะคะ ส่วนลาว VIP และลาวสตาร์ VIP ยังไม่ออกนะคะ แต่แอดมินจะมาสรุปลาวสตาร์ให้ฟังก่อนนะคะว่าเรามีตัวไหนมั่งนะคะที่เข้านะคะ แอดมินให้มัดรวมนะคะ มัดรวมทั้ง3ลาวเลยนะคะ ส่วนลาวสตาร์นะคะ เลขที่ออก 043 นะคะ ตัวที่แอดมินเจาะเข้านะคะ แอดมินให้เด่นนะคะ เด่น 0 กับเด่น 4 เข้านะคะ เด่น 0 เด่น 4 เข้าและก็วิ่งรูดนะคะสำหรับลาวสตาร์นะคะ ยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่มารับชมในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะคะ หวังว่า FC ทุกๆท่านจะโชคดีนะคะ เด่นวิ่งรูดเข้ามีเฮค่ะ มีเฮเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ เลขกำลังวันนะคะ 4 เข้าเต็มๆนะคะ 4 เข้าจ้า ส่วนตัวเจาะนะคะ 043 แอดมินเจาะให้ 2 ตัวนะคะ 43 43 เข้าเต็มๆค่ะทุกคน 43 เข้าเต็มๆโดยไม่กลับเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ส่วน 71 ค่ะ 71 เข้าเต็มๆเช่นกันนะคะ 71 เข้าเต็มๆเช่นกันค่ะ แต่เข้าที่ตัวกันไว้นะคะ ส่วนนะคะเลขกำลังวันของ เลขล่างนะคะ มีเลขกำลังวันเลข 1 เข้านะคะ สรุปลาวสตาร์มี 1 กับ 4 นะคะ เลข กำลังวันจ้า ส่วน เด่นวิ่งรูดนะคะ มี 0 และ 4 ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารอฟังผลลาว VIP และลาวสตาร์กันต่อจ้า ขอให้เพื่อนๆทุกท่านจงโชคดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันหลังหวยออกค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ